แต่เอวสะโพกเส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย
ค่ะ
ปวดหมดเลยปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยและเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดิน
ถ้าฉันจะไม่กินตัวเนี้ยฉันจะเดินไม่ได้แล้วอะสลักเพชรมันไม่ไม่เหยียดอะมันมันเจ็บมากเลย มันเจ็บจน
แม่รู้สึกได้เลยเนาะว่ามันคลาย
น้ำตาไหลอะมันปวดจนน้ำตาไหลเหมือนกันนะนี่เบา
มันเบาตัว อันนี้คือตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่เห็นผลแบบนี้
เห็นเห็นผลเลยกินไม่ไม่ถึงสามซองแล้วว่ามันดีขึ้นเลย
ปวด
ปวดไปเลย ปวด
ปวด
บ่อ่อนแรงแต่มันปวดหลาย
อืม มันปวดหลาย
ใช้งานบ่ได้
มันมันคือมันตึงหน้าขาล้าวลงมาเลยใช่ไหมแม่
อืมตามตึงเนี่ยนาขานี่เขาติงคิงมาได้เนี่ยป๊าบป๊าบเนี่ยมันสิแตกออกจากกันเนี่ย
ค่ะ อ่ามัน
เจ็บมันสิแตกออกจากกันขาเนี่ย
อ๋อค่ะ
แอว
มันล้าวลงไปตามขามาเริ่ม
ไปจำศีลไปอะไรก็จนนั่งพับเพียบไม่ได้ขัดสมาธิก็ไม่ได้อะลูกแม่ก็นั่งเหยียดขานั่งหลังๆ แล้วก็เหยียดขาเอา
อ่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะคุณแม่
ชัดเจนจ้ะเบาเลยแหละ ลุกนั่ง
อ่า
แต่ก่อนขัดสมาธิก็ไม่ได้นั่งก็เหยียดขา ขึ้นบันไดนี่ก็คานขึ้นแล้วก็คานลงอะถัดลง
อ่า อ๋อ
ไม่ต้องไปรอคิว เอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่ไม่ไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดลิ้นยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียว ถ้า ถ้าใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายในสามกล่องเนี่ย รู้เรื่อง
จ้ะค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้ว อย่างอื่นกินมามาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล
อ่า
สามสี่เที่ยวแล้ว
อ่า ค่ะ ไม่มีผลข้างเคียง
แต่ว่า แต่อาตมารับรองด้วยด้วยเกียรติของพระองค์หนึ่งนะนะว่าอันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราใช้ดีบูลนี้มาประมาณ
เก้ากล่อง
เก้ากล่องสิบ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 สองกล่องละ
สิบสองกล่อง
ใกล้จะหมดสิบสองกล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้ว ไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้าง ไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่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 จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลย ให้ความจริงได้ เพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง
จ้า
อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ย หลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอวสะโพก เส้นหน้าขาเนี่ยนาตามลงไปเนี่ย
ค่ะ
ปวดหมดเลยทำงานหนักก็ไม่ได้ กวาดจะกวาดยักย้ายยังไม่ได้เลย
อืมเจ้าค่ะ
อืมเพราะ
มัน อืม
เพราะว่ามันมันมันเป็นมานานแล้วถึงหกปีแล้วไง
จ้า
อืม อ่า
ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ
อ่า
อ่า แล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราไปนะคะ แล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไปกล่องแรกมันมีห้าซอง
ค่ะ
ก็ฉันไปสามซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้น จนหมดห้าซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้ห้าเมตรเนี่ยแล้วเดินได้หนึ่งกิโลไปกลับได้สบาย
ผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้
อ่า
ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพักพักครึ่งทางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ ยืนรับบาทนี่ตูดจะห้อยเลยอะเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
อืม รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายเหมือนแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ
ค่ะ
ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะสองผ่าสองเที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่านะ
ดู
เออ
ก็ดูมานานแล้วแหละ แต่ก็ไม่กล้าซื้อกินสักที
เออ
มันปวดซื้อแต่อะไรของเป็นกระปุกอะไรเนี่ยนะปุกละพันสองพันก็ซื้อ แต่ว่า ไม่ได้ผลเลย
เออ ทานมาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่า แม่ก็เลยตัดใจอ่ะแพงก็ซื้อดีบูนนี่แหละ ลองดูเห็นรีวิว
อ๋อ เห็นรีวิวเหมือนกันกับแม่เนาะ
เห็นรีวิวเยอะอ่ะนะ
เห็นรีวิวเยอะก็เลยตัดสินใจ
เราซื้อมากินกล่องเลยเอ๊ะปวดหลังก็หาย
ค่ะ
แม่ปวดกระเบนเน็บเนี่ย
อืมอืม
ปวดมาก ปวดจนร้องไห้ปวดกระเบนเน็บมันพลิกตัวไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่แม่เป็นกระดูกทับเส้น
มันลังเหรอฮะ อืมค่ะ
ปวดมากปวดมันมันจะแยกกระดูกออกจากกันให้ได้ปวด
อืมจ้ะแล้ว
แม่ก็เออมันปวดทนไม่ได้ นอนก็นอนไม่ได้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเลยแม่
นอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมานั่ง
อ๋อ ค่ะ
นั่งก็นั่งตรงไม่ได้ก็ต้องนั่งงอหลัง
อ๋อค่ะ
อ่า แล้วมาซื้อกินกล่องหนึ่งกินกล่องแรกรู้สึกว่าตรงนี้มันเอาดีขึ้น
คือ
เราเลยขยับตัวได้พลิกตัวได้
อืม
แล้วก่อนจะไปไหนก็จะลุกขึ้นก็ต้องหาอะไรดึงหรือไม่ก็ต้องคนดึง
จ้ะ
ลูกสาวก็ดึง คอยดึงแม่ยืน
ช่วย อ่า ช่วยยืนก่อน
ของเขาเดินในดังคุกคักคุกคัก
เออ มีเสียงดัง
เสียงดังเลย เหมือนมันจะรุดออกอะอืม
ค่ะ เออ
ก็เขาก็ซื้อไม้จักรเท่ามาให้อยู่
มีไม้เท้าด้วย
ไม้เท้าพันกว่าบาทนะก็ซื้อมาให้เดินให้หัดเดิน
อ่า
ก็
อ่า
ก็ไม้เท้าก็ไปได้แค่เลาะๆเนี่ยเนาะ
อ่า
แม่ก็เลยเอาซื้อเอากินนี้กล่องนึงจะให้ลูกสั่งแม่สั่งไม่เป็นหรอกว่าก่อนให้ลูกสั่ง
อ่า จ้ะให้เขาโทรสั่งให้เนาะอ่า เพิ่มมาอีกกล่องนึงทีนี้
อืมเพิ่มไม่กล่องนึงกิน อะกล่องนึงโอ้หายรู้สึกดีขึ้นมากเลยดีขึ้นแม่ก็เอ้า
อืม อืมอืมจ้ะ
กินเรื่อยๆดูที่กินกินสี่กล่อง จะจึงใจกินสี่ข้อคงข้อเข่าตอนนี้ข้อคือไม่มีไม่มีปวดเลย
โอ้โห สุดยอดมาก ตอนนี้ตามหัวเขาก็ไม่มีเสียงดังกรอบแกรบไม่ลั่นแล้วนะแม่
ไม่มีเสียงดังไม่ลั่นไม่ลั่น ไม่ลั่นอะ
เห็นว่าตอนตอนนี้ก็คือเดิน
เดินไปนู่นบ้านคนนู้นคนนี้ได้แล้ว
เล่าเลยนะ
ไปไกลได้แล้ว
ไปหาเลาะได้แล้วใช่ไหมแม่
จะไปหาเลาะคุยได้แล้ว
ไม่มีใช้ไม่ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วเนาะที่ไปเลย
ไม่เท่าไม่เห็นเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนหา
ทิ้งแล้วใช่ไหมแม่
เดินไปได้
เออ ดีใจไหมแม่
ดีใจ
เออ
เมื่อก่อนจักรยานแม่ก็ขี่ไม่ได้ มันพับขาไม่ได้ มันเหยียด
อ๋อ มันเหยียดออกไม่ได้เลยเนาะแม่
เหยียดอย่างเดียว พอเราพอถึงเวลาเราจะหมุนพับไม่ได้
ค่ะ
ขาพับไม่ได้
ค่ะ ค่ะครับ
ลองโอดลองโอยเลยโอ้ยเดี๋ยวนี้ขี่ไปนู่น
โอ้
ในตำบลได้เลย
ปั่นปั่นจักรยานไปในตำบลได้นะคะ
อ่าไปได้เลย
แม่เป็นแบบนี้มากี่ปีเนี่ยกว่าจะมาเจอดีบูลเนี่ย
ประมาณสักสามปีสี่ปีที่เป็นหนักๆอ่า
สามปีสี่ปีเลยเหรอแม่นะคะ
ใช่
แม่หมดเงินเยอะไหมกับการซื้อหลากหลายยี่ห้อมาทานเนี่ย
โอ้หลายคงจะหลายหมื่นแล้วลูกถ้านับเป็นเงิน
หลายหมื่นนะ
กล่องของเคอรี่มาส่งกล่องเล็ก ๆ กล่องใส่ยาถามแต่ลูกแต่ลูกเป็นคนสั่ง
เออ เออ
ยาอะไรมันจะผลิตภัณฑ์มันจะดีขนาดนั้น
เออ
พอทานมามานี่ก็หมดเป็นแสนแล้วนะกินมาทุกอย่างอะ่ะ
กินมาทุกอย่าง
กินมาทุกอย่างแนะนำใครแนะนำมีไหนว่าดีก็ไปบีบไปนวดไปฉีดยาไป
จ้ะ
กายภาพบำบัดก็ไปอู้ทำทุกอย่าง
เออ
มันก็ทุเลามันก็หาย หายแล้วก็เป็นต่ออย่างเงี้ย
เออเหมือนจะดีขึ้นแต่ก็
หายแล้วก็เป็นเหมือนเออก็เป็นอีกก็เป็นอีกเหมือนเดิมก็เป็นจนขานี่มันผลสุดท้ายในขานี่มันคล้ายๆมันมันปวดจนจะเดินไม่ได้ไงมันล้าวแล้วขับรถจะไม่ได้แล้วคือมันไม่มีความรู้สึกแล้วจะเหยียบคันเร่งอะไรเงี้ยเพราะขาซ้ายนี่ไอ้ขาขวาเนี่ยต้องเหยียบคันเร่งใช่ไหม
กลับมาเป็นอีกเหมือนเดิม จ้ะ อืม จ้ะ
คันเร่ง
แล้วมันมาเป็นฝั่งขวา
คันเร่ง ฝั่งขวาแล้วก็จะไม่มีความรู้สึกเอ๊ะกูเหยียบไปแรงเท่าไหร่รถวิ่งเท่าไหร่
โอ้
มันช้าแล้ว
โอ้อันตรายอันตรายพ่อไปเนี่ย
เออ บางทีเหยียบไปหุ้ยร้อยกว่าเลยนี่ขามันจะยกไม่ค่อยขึ้น มันชา
อืมถือว่าใช้ชีวิตได้ยากลำบากเนาะเพราะตอนที่เป็นเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดๆเลย ยังนึกว่าเออชีวิตเราเนี่ยอยากหาเงิน ยังอยากสบายใจว่าหาเงินได้ตัวเอง
อืม
ไม่อยากจะให้นอนแล้วให้ลูกมาเลี้ยง
ยังไม่อยากเป็นภาระลูกเนาะ
ใช่ใช่ไม่ได้
เนาะพ่อ
ไปไหนไม่ได้
ใช่
มีเงินก็กองอยู่นั้นที่ไปซื้อขนมกินยังไม่ได้ เดินไม่ได้
ใช่พ่อก็ไปไม่ได้นะพ่อเนาะ
ไปไม่ได้
ไม่ต้องไปรอลูกหลานแล้วก็
เออ
ซื้อเองค่ะ
ซื้อเองไปเองเดินเองขับรถไปเอง
รักษาเองค่ะ พ่อช่วยบอกกับอ่าท่านผู้ชมนิดนึงเพราะว่าบางคนที่เขาดูเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าพ่อโดนจ้างมาเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องมาจ้างพ่อเลย
จ้า
ไม่ต้องมาจ้างพ่อหาเองกินเองอยู่ทุกมาเลี้ยงตัวเองเนี่ย เป็นอย่างนี้คือลองเองกินเองหายเอง
จ้า
ไม่มีใครมาจ้างไม่ก็จะมาจ้างเพื่ออะไร
อ่า จ้ แล้วพ่อก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันนะคะ
อืม ก็พ่อค้าเหมือนกัน
ก็ ก็คือมีสัจจะอยู่แล้วนะคะพ่อไม่ได้นั่นละ
ใช่ ถ้าใครเป็นนะอยากลองไม่ต้องมาแขลองแค่กล่องหรือสองกล่องก็เดี๋ยวก็รู้ผล พอรู้ผลแล้วก็กินแล้วเราพิจารณาสิว่าจากสมมติว่าเราปวดเนี่ย
ใช่
ทั้งวันเนี่ย กินไปกล่องสองกล่องแล้วเนี่ย มันดีขึ้นไหมถ้ามันดีเราก็ค่อยๆขยับไปทีสองกล่องสามกล่อง ถ้ามันดีขึ้นเราค่อยเชื่อไม่ใช่พูดปั๊บแล้วมาเชื่อ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องทีนี้เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
อย่าไปฟังคนอื่น
ค่ะ ใช่
ใช่ฟังเขาพูดอย่างฟังพ่อพูดเนี่ย พ่อพูดแต่อย่าเชื่อ ขอให้พิสูจน์อ๋อ
จ้ะ อ่า
มันก็ก็มันมีความภูมิใจที่เราหายอะเนาะ
จ้ะ
เราก็ดีใจว่าเออ ไม่ต้องให้ลูกมาคอยนกหุงข้าวหุงปลาส่งให้กินและเดินกินเองได้อย่างเงี้ย
จ้ะ ใช่ค่ะ
มันดีขึ้นมากเลยอะ
โอ้ค่ะ
เลยที่เราเป็นมารักษามาจนอื้อหือเราเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยท้อแล้วว่า
ค่ะถือว่า
ทำไมกูเป็นอย่างนี้
เคยนอนโรงพยาบาลเพราะกระดูกทับเส้นนี้แล้วเหรอพ่อ
มันเป็น เดี๋ยวโอ้ยไปมาสองเที่ยวสามเที่ยวเอกชนทั้งหมด แล้วเข้าเอกชนหนูคิดดูสิ
โอ้พ่อบานบานเลยแล้วอะถ้าพ่อนอนเอกชนนี่มันหลักหลายหมื่นนะเนี่ย
เท่าไหร่ เอกชนนะแล้วไม่มีบัตรอะไรทั้งหมด รักษาเงินสดหมด
ค่ะ อ่า
คิดดูอะ
เขาจะให้พ่อผ่าไหมหรือว่ายังไงเขาบอกว่าไง
เพิ่งผ่าไม่ยอมผ่า
เขาจะให้ผ่าแต่ไม่ยอม
ไม่ยอม
ทำไมพ่อไม่กล้าผ่าพ่อกลัวว่ายังไง
ไม่ใช่กลัวว่ายังไงล่ะ
กลัวมันจะไม่เหมือนเดิมหรือว่ายังไง
ไม่เหมือนเดิม คือว่าต้องรักษาต้องมีวิธีรักษา
ใช่
ถ้าคิดว่าต้องมีวิธีรักษาเป็นได้มันต้องมีวิธี แต่ว่าจะเจอเวลาไหนตอนไหน
จ้ะ จ้ะ
วิธีรักษาทั้งมาเจอนี่แหละไอ้ดีบูนนี่แหละ
อ่าจ้ะ
ถึงได้เออลองมาดูที่ไอ้หามรักษามาเยอะแล้วหมดมาเยอะแล้ว เป็นแสน
ใครจะไปกล้าจ้าง แล้วใครจะไปกล้ารับจ้าง เรากินเรารู้ตัวเราว่ายาเขาดีเราก็ว่าดี ไม่ดีเราก็จะไปโฆษณาให้เขาทำไมอ่ะ อันนี้ดีเรากินด้วยตัวเราเองดีเราก็ว่าดี
จ้ะไหม
คุ้มค่ะ ถามว่าแพงไหมไม่แพง
เออ
อาการที่หอบขาขึ้นรถเบา ลืมตัวอ้าวหายได้โดยโดยปริยาย แผงเอ่อแผงที่สองรู้สึกดีขึ้นมากเลยค่ะ ผู้ใดบ่เคยล่องก็ล่องซะบ่หักชีวิตเจ้าของสิบ่หักก็ไป เรายาปลาปิ้ง เลขเลิกเขายังซื้อได้อ่ะ แค่นี้ไปยังเขาจะซื้อกินบ่ได้มาหักชีวิตเจ้าของมันไผสิหักลูกหลานก็บ่หักเด้ยกเงินเจ้าของซื้อเลยค่ะบ่ต้องเสียดายเงินเขาซื้ออย่างอื่นเมื่อไรก็นั่นมาซื้อดีบุญนี่ กินกินแล้วก็บุบุมีอันอันตรายอหย่างกินเราก็ดีบัดนี้ก็กินอีกกินอีกก็หาย หายเลยเดี๋ยวนี้
ก็สลังนี่แหละเนาะมันแข็งเนี่ยเนี่ยยังเป็นกอนอยู่เลยเนี่ย
เออยังยังคดอยู่ใช่ไหมแม่
เออ ยังคดอยู่เลยเนี่ย
อ่า
แต่ก็ไปหายาหาอะไรในกินจนกินจนหมดที่หลานยุงเทมาส่งมาทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
เขาส่งยาหลายยี่ห้อมาให้
ส่ง ไม่ใช่ส่งยาส่งเงินให้มารักษา
อ๋อเขาส่งเงินมาให้รักษา
อ่าแต่ก็กินอย่างนั้นก็ไม่หาย
แม่ไปกินอายาอะไร
นอน กินทุกอย่างเลยอยากกิน
อ๋อ
จะบอกชื่อบริษัทเขาเลยเนาะ
ยังไม่ต้องแม่ เออไม่หลายยี่ห้อว่างั้นนะหมดเงินไปหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อ อ่า
ได้รักษาหมอที่กับคุณหมอโรงพยาบาลไหม
รักษาไปทีละพันแปดพันเจ็ดพันเขาก็ส่งมาให้ตลอด
แสดงว่าไปหาหมออ่าโรงพยาบาลเอกชนด้วย
ไปเกกชนไปหมอโรงพยาบาลไปโอ้ไปทั่วเลย
เยอะเลยใช่ไหม คลินิกก็ไป
ไปหมดเนี่ย ตามถึงโน่นอะไอเชียงใหม่เชียงรายไปหมดแหละ
เขาว่าที่ไหนดีแม่ตามเลยใช่ไหม
ตามหมดเลย แต่มันก็ไปไม่ได้ มันไปมันนอนมันต้องนอนอย่างเดียวอะ
ใครพาแม่ไป ลูก
ลูกชายมั่ง
คุณพี่คนเมื่อกี้ผู้ชายนะแม่
อ่า ลูกชาย
อ๋อพาเที่ยวหารักษาแต่ว่า
อืม
อ่าหลานสาวที่อยู่ที่กรุงเทพส่งตังมาให้นะคะ
หลานชาย
เอาหลานชายที่กรุงเทพส่งตังมาให้มาให้รักษาทีละหลายหมื่นเลยใช่ไหมแม่เดือนหนึ่ง
จ้ะ อ่า โอ้เป็นแสนก็ให้
โอ้ย
แต่ว่าเขาจนเขาจะไม่นานแต่ก็ไม่ใช่มันหลานทั้งผัวนะหลานทั้งสามีแต่นี่ก็เลยเขาตายแล้วก็ยังเขาก็ยังส่งมารักษาให้เนี่ย
จ้ะ จ้ะ อ๋อ
เขาว่าจะผ่าตัดก็ปานนี้แล้วจะผ่าตัดได้ยังไงล่ะ
มา แม่ทแม่ยังไม่ทำไมแม่ไม่กล้าผ่าตัด
กลัวจะเดินไม่ได้
กลัวมันไม่เหมือนเดิม
แก่แล้วเออ
ใช่ไหม
พอเห็นเข้ามาทีไรก็หลังโค้งหลังคดนั่นเลยตัดสินใจก็ไม่รักษาแล้วนอนอย่างเดียวแล้ว
เขา ก็เลยตัดสินใจนอนเลย
หลังแข็งก็มาดูเนี่ยลูกชายมันให้ดูสองหนสามหนแล้วเนี่ย
ก่อนจะตัดสินใจได้ใช่ไหม
แต่นี้ก็เอ๊ะก็กินหมดแล้วเนาะทุกอย่างแล้วอะ
เออ เออไม่ไม่มั่นใจ
จะมาจะมาไอ้ ไอ้แค่พันหนึ่งหรืออะไรยังไงไม่ใช่ว่าดูถูกเงินนะเนาะแต่มันจะหายหรือเว้ยว่าไงไอ้สามพันสี่พัน
จ้ะ แพงกว่านี้แม่ก็ซื้อมาแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
สารพัดแล้ว
สารพัดหมดแล้ว
มันไม่ได้เห็นผลอะไรเลย
เออหมดแล้ว ขวดน้อยๆแค่นี้สามร้อยสี่ร้อยก็กินเนี่ย
เออ
จะเข้าตะยานัดก็มันก็ไม่หายก็นอนแข็งแล้วก็มันขอโทษนะเนาะมันก็ชาเนี่ยชาเนี่ยชาเนี่ยเนี่ย
เออ อืม จ้ะแม่แม่พูดเลยแม่มันเลย ชาไปมือไปเท้านะคะ
ชาเออชาเนี่ย
ปกติก็คือนอนอยู่นี่ใช่ไหมแต่แค่นี้ใช่ไหม
ชา นอนนี่แหละนอนอยู่นี่เราไม่ไปไหนได้เนี่ย
อ่า
แล้วก็สามีก็ตายด้วย
คือไปไม่ได้
เออ ก็
อ๋อ
นอนอยู่อย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แต่นี้ก็ก็พูดง่ายๆก็เราก็หาใหม่เลยก็มันไปไม่ได้แล้วมันหุงข้าวก็หุงไม่ได้อย่างเงี้ย
จ้ะ เออทำมาหาทำ
เออ
กิจวัตรประจำวันก็ไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ทำกินเองก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
ก็ตักน้ำใส่
เออ
ปากก็ยังไม่ได้อย่างนี้หลังแข็ง
อ๋อ อ๋อ
ขานี่โค้งไม่ได้เลยนะขัดสมาธิไม่ได้เมื่อกี้นี่สองกล่องนี้กล่องแรกเขาชัวร์เอ๊ะหนูว่าไงมันดีว่างมันสอง
เริ่มเห็นผล เออ
แล้วก็เงินเดือนออกก็บอกเอาให้แม่มันตะกล่องพี่ว่างั้น
เออเพิ่มอีกสักกล่องสิแม่แม่
เออ เอออีตอนนี้มันเดินได้ไปทำงานเกี่ยวข้าวได้เนี่ย เกี่ยวมาตะกี้เนี่ยนะข้าวอะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะก็คือสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติเนาะแม่
เออ ก็ก็ว่ามันจะหายแล้วมันดีใจด้วยเลยเนี่ยอะไรเนี่ยใช่
ดีใจ ดีใจใช่ไหมแม่นะคะถ้า
อันนี้ก็
ถ้าไม่ได้เจอดีบูนคงจะนอนอยู่นี่แหละเนาะแม่
โอ้ ยอะไรที่ว่าดีเนี่ยไปหมดเลยสุพรรณสุพรรณนี่ขีดมาหมดรอบ
อืม อ๋อ
ประเทศไทยเลย ขีดจนกดไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้จนจนเป็นดานแข็งใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูที่เนี่ยเห็นไหม
มันเป็นดานแม่รอยเข็ม
เออ เข็มหมดเลยเนี่ย
เออ ฉีดก็แล้ว นวดเคยไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งอะสามสี่เข็มสามสี่เข็มสามสี่เข็ม
รอบละกี่บาท
รอบละสองร้อยยี่สิบสองร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบแล้วแต่
แต่แล้วกี่วันไปฉีดแม่
โอ้โห อาทิตย์หนึ่งอะสามหนนะ
อาทิตย์หนึ่งสามหนนะคะ
อาทิตย์หนึ่งก็สามหน
ทานดีบูนเนี่ย มีปวดตรงไหน
มันปวดมันปวดแขนไอ้ปวดขา
ปวดขานี่
ปวดเนี่ยขา
อ๋อสะโพกล้าวลง
ขา ไอ้สะโพกแล้วปวดเนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้มันเพิ่งเป็นที่มันที่ตอนหลังตอนหลังว่ามันที่ว่ามันมันหัวเข่าเขาว่ายาอะไรดีโฆษณามาอะไรดีก็ซื้อ
อืมเหยียบเลยพ่อเหยียบเลย ก๊อบแก๊บ จ้า อ่า
ซื้อทางนั้นซื้อเดือนละหกพันก็ซื้อ
อืม
นั่นแหละคลอโรฟิลล์
เขา
กินแล้วกินเดือนละหกพันก็ซื้อ
จ้า
อ่า
และตอนหลังไม่ได้ผล
ไม่ได้ผลเลย
ตอนหลังโฆษณาในโทรทัศน์แต่ว่าไอ้ปวดขาไม่หาย
เออ
แต่มากินอันนี้หาย
จ้า โอ้พ่อพ่อทีนี้หลังจากทานดีบูนนะอะเป็นยังไง
มามากินเนี่ยมันมันกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้สึกมันไม่ปวดสะโพกแล้วไม่ปวด
เนี่ย
แต่อันนี้อันนี้มันมันรู้สึกว่ามันรู้สึกไวไอ้ไอ้ปวดเนี่ยรู้รู้สึกว่า
พ่อ จ้า รู้สึกปวดปวดค่อยกลับมาทาน เออ
ดีขึ้นเยอะ มันไม่ปวดอ่ะ
จ้า อืม ดีขึ้นเยอะนะพ่อ
อ่า มันไม่ปวดเนี่ยมันดีขึ้นเยอะ
ค่ะ ถือว่าใช้ชีวิตได้ปกติหรือยัง
โอ้ กินแล้วอะหายไปเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็มีคะแนนสักร้อยคะแนนเนี่ย จะให้ดีบูลกี่คะแนน พอใจขนาดไหนจะให้กี่คะแนน เออ
ถ้าว่าไปที่กินมาเนี่ยนะ มันก็การปวดการอะไรมาผมว่ามันร้อยร้อยคะแนนได้
โอ้ย สุดยอดเลยนะคะ
อ่า
เข่าตามตามข้อมือก็ปวดค่ะ
ข้อมือ
ค่ะ
อ่าเป็นนิ้วล็อกด้วยนะคะ แล้วก็หัวเข่านี่เป็นทั้งสองข้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ ปวดแบบไหนถึงถึงขั้นว่าชาปลายมือไปเท้าหรือยังคะ
ชาแล้วค่ะ
อ๋อชาแล้วนะคะ
ชาถึงปลายเท้าแล้ว
เดินเดินได้คล่องไหมคะ
ก็เดินก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
เดินไม่ยังไม่สะดวกนะคะคือใช้ชีวิตได้ลำบากนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วมีอาการเป็นแบบไหนบ้างคะ
ก็ดีขึ้นอยู่นะ ตั้งแต่กล่องแรกของดีบูล
อ๋อ เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะ
ค่ะ
คือคุณแม่สั่งซื้อเซตไหนมาคะตอนที่สั่งซื้อ
เซต เซตสามสามชุ
สามกล่องนะคะสั่งซื้อเซตสามกล่องมาแล้วก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกที่ทานเลยนะคะ
สามกล่อง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะ
ค่ะ
หลังจากทานแล้วก็คือเดินได้คล่อง
เดินในคล่องทำงานสะดวกขึ้นค่ะ
เดินเดินงานทำงานได้สะดวกไม่ปวดหัวเข่าแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามารถเหยียดเข้าเหยียดออกเส้นไม่ตรึงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะคะสำหรับผลลัพธ์ของเราค่ะ แล้วก็คุณแม่คิดว่ามันแพงไหมคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา มันคุ้มค่ากับที่แม่จ่ายไปไหม
มัน มันก็แพงอยู่แต่ว่าทานแล้วมันหายมันก็โอเคอยู่นะ
อยากอยากเห็นผลเหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ที่แม่ดูมาใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
พอทานไปก็เห็นผลลัพธ์เหมือนกันจริง ๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าถ้าคุณแม่จะแนะนำให้ผู้ที่มีปัญหาเหมือนคุณแม่เนี่ย คุณแม่จะช่วยแนะนำเขายังไงคะ
ก็คือว่าคุณแม่เคยทานอาหารตัวอื่นมาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ไม่หายพอดีมาเจอดีบูลตัวนี้ ก็อยากให้คนที่มีอาการปวดเหมือนที่คุณแม่เป็นอยู่นะ
ค่ะ
ขอให้ให้เขามาลองดู แล้วเขาจะรู้ว่าได้ผลจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ
อ่าเทเลยค่ะพ่อ ผงสีเหลืองๆนะคะเนี่ยเป็นเซลล์วิตามิน แล้วก็เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ หรือว่าสารเสตียรอยด์ไม่มีผลข้างเคียงกับผู้สูงวัยนะคะค่ะพอชงทานให้ดูเลย น้ำครึ่งแก้วแค่นี้เอานะคะเรากะได้นะคะ แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็คือกะเอาประมาณได้ประมาณสักสองนิ้วมือนะคะ น้ำน้อยหน่อยก็คือจะรสชาติดีนะคะละลายทีนี้ น้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วทานหลังอาหารเช้าวันละซองแค่นั้นเองค่ะนะคะดื่มได้เลยค่ะพ่อ
ถึงมันแซ่บมันแล้ว
น่า <laughs> แซ่บพอบอกแซ่บนะคะ ไม่ขมเพราะอ่าพ่อบอกรสชาติหน่อยเป็นเป็นยังไง
กินง่ายครับบ่
ไม่ขม
บ่เฟียนบ่หยังกินง่าย
บอกขมไม่เฟือนไม่ฝาดนะคะ
ครับ
ไม่คาวเนาะ
บ่ครับมีแต่หวานน้อยๆ
ไม่มีรส หวานหน่อยๆนะคะ
คือเกลือแร่
เออออกทำนองน้ำเกลือแร่นะคะ
ครับ
ถ้าทานเกลือแร่ได้ก็ทานยาตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้จะอ่อนกว่าเกลือแร่เยอะค่ะ แต่ออกทำนองเดียวกันนะคะค่ะน้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วหลังอาหารเช้าวันละซองรอบเดียวเวลาเดียวแค่นั้นนะคะเขาจะบำรุงในเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น แล้วก็น้ำในไขข้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พรขอตัวไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ